สวัสดีทุกคนนะคะ มาเรามาจูนพลังกับจักรวาลนะฮะจักรวาลแห่งความมั่งคั่งเหลือเฟือ วันนี้เดี๋ยวครูกับลูกศิษย์ที่รักนะคะจะร่วมนั่งสมาธินะคะถวายเป็นพระราชกุศลนะคะแด่พระนางเจ้านะคะ ของเรา วันแม่แห่งชาตินะคะทำความดีไปด้วยกันนะคะเดี๋ยวเสร็จจากพวกเราครูก็จะเตรียมตัวนั่งสมาธิ9รอบกับลูกศิษย์ที่รักนะคะเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลในวันแม่นะคะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ มา ก่อนที่เราจะ เริ่มต้นสร้างโปรแกรมนั้นวันนี้ครูอยากให้พวกเรา นึกถึงนะฮะสิ่งที่ เราเองมีความโชคดีอะไรบ้างในวันนี้นะฮะ เราได้รับความโชคดีอะไรบ้างตั้งแต่ลืมตาตื่น การตั้งโปรแกรมตอนเช้านะฮะ จะทำให้เราเนี่ยดึงดูดสิ่งดีง่ายนะคะเป็นการรีเซ็ตโปรแกรมแล้วก็การลงมือทำของเราในแต่ละวันนะคะว่าเอ๊ะวันนี้เช้านี้ฉันจะทำอย่างไรกับชีวิต บางคนปล่อย ให้มันไปตามเวรตามกรรมนะฮะตามเวรตามกรรมก็คือให้จิตมันนำกายซึ่งจริงเรานำกายได้เรานำจิตได้เหมือนกันนะคะถ้าเราตั้งโปรแกรมนะคะ แต่หลายๆคนพลาดนะคะตื่นเช้ามาหงุดหงิดหัวเสียนะคะนั่งคิดเรื่องความฝันฝันอย่างนี้หมายความว่าอย่างไรนู่นนี่นั่นนะคะ ซึ่งในตอนเช้าถ้าเราเผลอคิดไปเนี่ยไม่เป็นไรนะคะคิดไปแล้วก็คิดไปนะคะแต่ถ้าจะให้ดีมากๆเลยเช้าเรามีสตินะคะก็ลุกขึ้นมานะคะตั้งโปรแกรมตัวเองอย่างครูเนี่ยครูโชคดีที่ครูได้มีชีวิตไปต่อเนาะ หรือแม้กระทั่งถ้าเกิดว่าครูต้องจากไปจากโลกใบนี้ครูก็ ว่าโชคดีอยู่ดีนะคะเพราะว่าครูทำบุญเยอะมากครูช่วยคนเยอะมากนะคะไม่กลัวความตายนะคะเพราะรู้ว่าตายไปยังไงก็ได้ไปสู่สิ่งดีๆอยู่แล้วนะคะ ครูขอบคุณ นะที่ลุกขึ้นมารับผิดชอบชีวิตตัวเองเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองแล้วก็โลกใบนี้สร้างแรงสั่นสะเทือน ให้กับโลกใบนี้มากมายขอบคุณงานที่รักของครูที่ช่วยเหลือผู้คนให้ประกอบสัมมาอาชีพด้านดี วันนี้ถ้าคนมัวแต่เล่นหวยอย่างเดียวแล้วไม่ทำงาน คงจะแย่นะคะเศรษฐกิจของชาติคงจะพังนะคะ แต่วันนี้นะคะเพียงแค่พวกเราทุกคนตั้งใจทำงานด้วยความรัก เราก็จะได้รับความเจริญรุ่งเรืองอยู่แล้วนะคะในการทำงานและพอเราเจริญรุ่งเรืองในอาชีพการงานนะคะเราก็จะมีความสุขใช่ไหมคะเราก็จะสามารถดูแลครอบครัวได้อย่างดีแต่ถ้าวันนี้เราทำงานด้วยความทุกข์ทำงานด้วยความเหน็ดเหนื่อยทำงานด้วยความ รู้สึก ต้องทำมาเพื่อแลกเงินนะคะมันจะไม่มีความสุขเลย วันหยุดทีเราก็ดีใจพอเริ่มงานใหม่เราก็ทุกข์ใจนะคะ ไม่เอานะเราจะทำทุกอย่างให้มันมีความสุขไม่ว่าหนูจะเรียนอยู่ก็ตอนเรียนก็ทำงานเต็มที่ เลิกเรียนปั๊บฉันจะทำงานเพิ่มก็ตั้งใจทำเต็มเหนียวเลยนะฮะในความรักและความสุขครูรู้สึกว่าครูโชคดีที่ ทุกบทเรียนที่มันผ่านเข้ามาในชีวิตครูถึงแม้มันอาจจะไม่ใช่เหตุการณ์ที่ทำให้เราเกิดความสุข แต่มันเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้เราได้เรียนรู้นะคะขอบคุณอดีตของครูทุกๆอย่างฮะไม่ใช่คนที่เกิดมาแล้ว โรยด้วยกลีบกุหลาบนะคะหรือโรยด้วยแบงค์มานะคะเกิดมาในครอบครัวที่ค่อนข้างมีขวากหนามนะคะอุปสรรคตลอดเส้นทาง33ปีนะคะที่ครูเอง ลำบากเหลือเกินนะคะลำบากเหลือเกินนะคะก็ไม่อยากจะเทียบว่าความลำบากใครลำบากมากกว่ากันแต่อยากจะบอกว่า คนเราทุกคนบางครั้ง จักรวาลหรือสวรรค์อาจจะส่งเราไป เพื่อเรียนรู้แล้วเอามาช่วยคนก็ได้นะคะครูขอบคุณความโชคดีของครูที่ครูเกิดมาในตระกูลที่ค่อนข้างจนมากนะคะแล้วก็ใช้ชีวิตค่อนข้างลำบากมากรวมถึงชีวิตความล้มเหลวในอดีตของครูนะคะการแต่งงาน3ครั้งชีวิตที่ ครั้งที่3ก็คืออยู่กับคุณเพลินเนี่ยนะคะครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายนะคะ ทุกบทเรียนนะคะธุรกิจที่เคยเจ๊งมานะคะเรากลับรู้สึกว่า ขอบคุณที่ทำให้เราไม่ทำผิดซ้ำซากนะคะครู ไม่ได้ล้มเหลวถาวรนะคะแต่มันเป็นความล้มเหลวชั่วคราว และเราจะไม่ทำมันซ้ำอีกครูสิตาเป็นคนหนึ่งที่ถ้าเรียนรู้จากความผิดพลาดแล้วจะไม่ทำซ้ำเช่นเรารู้สึกว่าเราหงุดหงิดหัวเสีย เราปรีแตกมาตลอด30กว่าปีเราพร้อมตบพร้อมตีพร้อมมีเรื่อง พอเราได้ตื่นรู้กับจักรวาลกฎแรงดึงดูดเฮ้ยไออารมณ์แบบเนี้ยแม่งพาชีวิตบัดซบมากเลย แล้วเหตุผลอะไรวะที่กูจะเก็บมันไว้ครูก็ทิ้งมันเลยนะคะครูขอบคุณสติของครูด้วยนะคะที่เลือกจะทำแต่ความดีเบิกบานเท่านั้นจากคนดำๆเทาๆนะฮะ ค่อยๆคลายสีออกมานะฮะ น้ำขาวเข้าไปเติมนะฮะเติมเต็มนะฮะจากสีทำดำๆเทาๆก็ค่อยๆส่องสว่างขึ้น ในหัวใจของตัวครูเองครูรู้สึกว่ามันเป็นเช่นนั้นนะคะครูไม่ได้รู้สึกว่าโลกต้องมาตัดสินว่าฉันเป็นคนดีนะคะแต่คนที่จะรู้ตัวว่าตัวเองเป็นคนดีอารมณ์ดีผลลัพธ์ดีหรือเปล่ามันคือตัวเรานะคะและการที่ครูบอกว่าเฮ้ยครูมีผลลัพธ์ครูไม่ได้ต้องการที่จะให้พวกเรามาเชื่อฮะแต่ครูอยากให้เราพิสูจน์จากสิ่งที่ครูแบ่งปันและเราลงมือทำเองเราจะรู้ว่าสิ่งที่ครูบอกเนี่ยมันดีจริงหรือเปล่า ครูขอบคุณตัวเองนะคะในทุกความอกหักล้มเหลวมานะคะมันทำให้ครูสตรองนะคะแล้วก็ทำให้ครูได้เรียนรู้ว่าเวลาเราจะมีชีวิตคู่อีกครั้งเนี่ยเราควรจะทำตัวอย่างไร ถ้าชีวิตมันยังไม่จบ เรายังต้องเจอสิ่งดีๆอีกเยอะเราสามารถฝึก กฎแรงดึงดูดเพื่อดึงดูดคนดีที่คู่ควรเข้ามาหาเราได้โชคดีมากค่ะใครเจอกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดตอนนี้ไม่ว่าอายุเท่าไหร่คุณโคตรโชคดีที่ก่อนตายคุณได้รู้เรื่องนี้นะคะแล้วคุณก็จะมีชีวิตที่สามารถเลือกได้เลยจริงๆนะคะถ้าคุณนำพาตัวเองอยู่ในการยืนหนึ่งในคลื่นหนึ่งนะคะ วันหนึ่งที่คุณมีมากมายเหลือเฟือ คุณ จะตั้งโปรแกรมแต่ทำดีทำดีทำดีอย่างเดียวนะเพราะว่าคุณอิ่มเต็ม ครูสิตาค่ะ ทำงานมาเป็นคนที่รักการทำงานมากชอบการทำงานมากไม่เคยเหนื่อยกับการทำงานเลยนะคะ มีความสุขกับการทำงานทุกงานนะคะแต่ว่าเราไม่ได้ควบคุมอารมณ์ในก่อนหน้านี้นะแต่พอมาควบคุมอารมณ์เพิ่มนะคะทำงานน้อยลงได้ผลลัพธ์มากขึ้น มุ่งเป้าไปที่การสำเร็จทางธรรมนะธรรมในที่นี้สำหรับครูเนี่ยธรรมะจักรวาลสำหรับครูคือ การที่เราใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติอย่างมีความสุขนะคะอย่างผาสุกอาจจะเป็นชีวิตเรียบง่ายก็ได้หรืออยากจะเป็นชีวิตแบบไหนก็ได้นะคะเราสามารถที่จะเป็นได้หมดแต่เราจะไม่ได้ยึดติดที่เปลือกนะคะแต่เราจะยึดติดที่ความดีเป็นหลัก ครู ขอบคุณตัวเองนะคะที่มีครอบครัวที่ยากจนแล้วสอนให้เราเป็นคนดีนะคะที่เลือกจะทำดี ถ้ามันไม่ได้ชาตินี้ชาติหน้ามันก็ต้องได้แหละว่านะคะในความรู้สึกของครูนะคะแต่จริงๆแล้วทำบุญเนี่ยเห็นผลชาตินี้เลยนะคะเห็นผลทันทีด้วยถ้าเราสามารถควบคุมอารมณ์ความรู้สึกของเรา ให้มีความสุขปิติสุขไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นก็ยิ้มสู้นะคะในทุกเหตุการณ์สถานการณ์ แม้แต่วันที่ครูเริ่มรู้จักกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดน้ำตาไหลออกมานะคะเจ้าหนี้ทวงหนี้เกิดความทุกข์ ในขณะที่เรากำลังเกิดความทุกข์นั้นเราก็รีบสร้างสุขขึ้นมาทันทีเราก็ยิ้มแล้วเราก็ปาดน้ำตาแล้วเราก็ลุกขึ้นไปเต้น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  ขอบคุณจริงๆนะคะจิตใต้สำนึกของครูที่ นำพาครู กลับมาสู่สนามแห่งพลังบวกนะคะวันนี้ ถ้าครูไม่เตือนตัวเองแล้วใครจะเตือนครูเพราะวันที่ครูเริ่มต้นครูไม่มีครูบาอาจารย์มาบอกแบบที่ครูบอกเรานะคะไม่เคยมีใครทำมหากาพย์21วันมาฟรี ไม่เคยมีใครมาแบ่งปันว่าต้องอย่างนี้ต้องบวกตลอดเวลานะชีวิตจึงจะเปลี่ยนไม่มีนะคะทุกอย่างมันเกิดขึ้นจากการลองผิดลองถูกนะคะกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดครูเชื่อว่าพวกเรารู้จักกันมาแล้วบางคนก็รู้จักมา โอ้เป็นสิบสิบปีนะคะแต่ว่าเราทำไม่ได้เพราะว่าเราไม่ได้ควบคุมอารมณ์ตัวแปรสำคัญมันคืออารมณ์ต่างหากดังนั้นวันนี้อารมณ์ของเราล่ะคะ เรากำลังสร้างอารมณ์แบบไหนอยู่และรู้หรือเปล่าว่าทุกอารมณ์ที่เราสร้างเรากำลังดึงดูด สิ่งแบบนั้นให้เกิดขึ้นกับเราซ้ำซ้อน เช้านี้ครูเชื่อว่าพวกเราคงจะมีความสุขแล้วก็เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะในการใช้ชีวิตกับธรรมชาตินะธรรมะจักรวาลกับครูสิตานะคะถ้าหนูเองเจอกฎจักรวาลแล้วหนูยังสามารถมีอารมณ์ลบได้ครูบอกว่าต้องทำใจแล้วล่ะค่ะนะคะทำใจที่จะมีชีวิตที่แย่ลงไปเรื่อยๆนะคะคุณจะดีชั่วคราวนะคะแต่ว่าคุณจะกลับไปลำบากชั่วโคตรนะคะและเมื่อความเชื่อคุณถูกทำลายความเชื่อด้านดีคุณถูกทำลายโอกาสการดึงดูดด้านดีนั้นครูบอกว่ายากมากตลอดระยะเวลา4ปีครูเจอลูกศิษย์ที่ เรียนรู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนะคะแล้วดึงดูดได้ แล้วช่วงหนึ่งเนี่ยเขาไม่รู้ว่าเขาโดนความโลภครอบงำนะโดนความไม่ซื่อสัตย์เขาครอบงำนะคะโดนความที่อัตคัดขาดแคลนในหัวใจหรือคนที่ชอบขี้เมาขี้นินทานะคะชอบปล่อยพลังลบให้คนอื่นเขาไม่รู้เลยว่าผีหาซาตานนะคะได้สิงใจและความคิดของเขาเขาก็คิดว่าเขายังใช้แรงดึงดูดด้านดีอยู่ไม่ใช่เลยฮะพฤติกรรมมันตรงข้ามนะฮะจากมีทองเป็นร้อยร้อยบาทมีเงินมากมายหมดตัวฮะเวลาจักรวาลเอาคืนนี้น่ากลัวมากนะคะถ้าคุณรู้ว่าตัวแปรสำคัญคืออารมณ์แต่คุณยังสามารถสร้างอารมณ์ลบได้ครูบอกว่าสุดยอดเลยค่ะพี่น้องทางใครทางมันครับผมกูไม่ไปนะครับทางนั้นใครอยากไปไปเลยนะคะอันนี้แล้วแต่นะแล้วแต่ชีวิตคุณเพราะคนที่กำหนดอารมณ์ความรู้สึก เรียกสติคือเราทำไมต้องนั่งสมาธิเพราะเราจะได้มีสติในการลงมือทำที่จะนำพาตัวเองสู่ด้านดีนั่นเองเจอครูสิตาแล้วคุณยังแค่ยิ้มมีความสุขคุณยังไม่สามารถบวกขาดระริกระรีจนเนื้อเต้นในหัวใจคุณได้ยังเปลี่ยนชีวิตช้านะคะการเปลี่ยนชีวิตรวดเร็วตัวแปรสำคัญอีกตัวหนึ่งคืออารมณ์ความรู้สึกที่มันสร้างพลังงานสูงให้กับเรานะคะพลังงานสูงนะคะก็คือพลังงานสูงเราสังเกตดูว่าคนล้มเหลวจะเดินแบบคนไม่มีแรงเขาเรียกว่าไม่มีพลังงานส่วนคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยจะมีพลังงานสูงกระฉับกระเฉงคล่องแคล่วฉะฉาน ฉะฉานด้านดีนะคะไม่ใช่ฉะฉานที่จะไปด่าสามีนะคะดังนั้นเราเลือกเอานะชีวิตเราไม่บังคับนะคะ ไป เดี๋ยวครูต้องเตรียมตัวไปนั่งสมาธิ9รอบนะคะมานั่งสมาธิรอบนี้ไปพร้อมกันกับพวกเราก่อนรวมเป็น10รอบเลย
ขอบคุณมาก ขอบคุณจากใจ สิ่งที่ยิ่งใหญ่ สิ่งดีที่มีให้กัน เรื่องราวสิ่งดีๆ คือแรงใจไปต่อเติมฝัน คำเดียวเท่านั้น คือคำว่าขอบคุณ ตาอาจมองไม่เห็น แต่รับรู้ด้วยหัวใจ สัมผัสก็จะรู้ว่ามันจริง ขอบคุณ ขอบคุณทุกสรรพสิ่ง ที่ทำให้ฝันเป็นจริงในวันนี้ ไม่ว่าวันนี้คุณจะรู้สึกเช่นไร จากวันนี้เราจะยินดีเปลี่ยนชีวิตใหม่ ด้วยความรักและคำขอบคุณจากหัวใจ ขอบคุณทุกสรรพสิ่งทั้งหลาย แทน ด้วยคำว่าขอบคุณ ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ เกิดจากหัวใจ ที่กล้าแกร่ง ตั้งมั่น ด้วยแรงรักและศรัทธา ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ ความมุ่งมั่นที่มันแรงกล้า ความศรัทธา จะนำมา ชีวิตใหม่ ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ฉันรักพื้นดิน ฉันรักแผ่นฟ้า ฉันรักสายธารา เพราะฉันศรัทธา ฉันรักจักรวาล ขอบคุณมาก ขอบคุณ ใจ สิ่งที่ยิ่งใหญ่ สิ่งดีที่มีให้กัน เรื่องราวสิ่งดีๆ คือแร ใจไปต่อเติมฝัน คำเดียวเท่านั้น คือ ขอบคุณ ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ เกิดจากหัวใจ ที่กล้าแกร่ง ตั้งมั่น ด้วยแรงรักและศรัทธา ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ ความมุ่งมั่นที่มันแรงกล้าความศรัทธา จะนำมา ชีวิตใหม่ ที่ใหญ่กว่าเดิม ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ เกิดจากหัวใจ ที่กล้าแกร่ง ตั้งมั่น ด้วยแรงรักและศรัทธา ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ ความมุ่งมั่นที่มันแรงกล้าความศรัทธา จะนำมา ชีวิตใหม่ ที่ใหญ่กว่าเดิม ฉันรักพื้นดิน ฉันรักแผ่นฟ้า ฉันรัก สายธาราเพราะฉันศรัทธา ฉันรักจักรวาล
ครูขออวยพรให้กับลูกศิษย์ของครูทุกคนนะคะเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน แค่การเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานชีวิตเราจะเปลี่ยนแปลงอย่างอัศจรรย์ใจจำคำครูไว้นะลูกจงเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขออวยพรให้ทุกคนโชคดีค่ะ